หากเจ้าเต็มใจและเชื่อฟัง เจ้าจะได้กินผลดีที่สุดจากผืนแผ่นดิน อาเมน อิสยาห์บทที่หนึ่งค่ะ ข้อที่สิบเก้า อิสยาห์บทที่หนึ่งข้อที่สิบเก้าได้เขียนไว้เช่นนี้พี่น้อง คือหากเรานะคะ เต็มใจนะพี่น้อง เต็มใจนะ และเชื่อฟัง เจ้าจะได้กินผลดีที่สุดจากผืนแผ่นดิน พี่น้องปรารถนาแบบนั้นไหม ถ้าใช่พี่น้องอาเมนเลย พี่น้องวันนี้พระเจ้านะคะ สัญญากับเราไว้แล้ว พี่น้องหากเรานะที่เป็นลูกของพระองค์เต็มใจและเชื่อฟังพระองค์พระองค์สัญญาไว้แล้ว พี่น้องจะให้เราได้กินผลดีที่สุดจากผืนแผ่นดินนะพี่น้องดังนั้นนะคะ วันนี้เราไม่ต้องกลัวเลย เราเป็นลูกของพระเจ้าแล้วนะ เราเชื่อพระองค์เราถ่อมใจลงอธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์นะคะ เรามีสิ่งใดขัดสนเราปรารถนาสิ่งใดให้เราอธิษฐานทูลขอกับพระบิดาของเรานะ พระองค์สามารถนะพี่น้องที่จะช่วยเหลือเรานะ สามารถจะเปลี่ยนนะสิ่งต่างๆในชีวิตของเรานะคะ แล้วก็ยกชูเรานะคะ แล้วก็กู้เราช่วยเหลือเราขึ้นใหม่ได้นะพี่น้องสองโครินธ์บทที่เก้าข้อที่แปดค่ะสองโครินธ์บทที่เก้าข้อที่แปดนะพี่น้องได้เขียนไว้ว่าพระเจ้าทรงสามารถประทานพระคุณทุกประการอย่างล้นเหลือแก่ท่านโอ้โหพี่น้องอ่านแล้วแบบหนุนใจมากพี่น้องเสริมกำลังเรามาก หากวันนี้นะพี่น้องเรากำลังปรารถนานะสิ่งใดอยู่นะคะแล้วเราพยายามพี่น้องด้วยความสามารถของตัวเราเอง และเรายังไม่ได้รับพี่น้อง วันนี้นะพี่น้องหันมานะแสวงหาพระเจ้านะคะและพี่น้องรู้ไว้เลยนะว่าพระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริง การที่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าสามารถประทานพระคุณทุกประการอย่างล้นเหลือแก่ท่าน พระเจ้าก็หมายความว่าอย่างนั้นจริงๆพี่น้องดังนั้นวันนี้นะคะให้เราหันมาหาพระองค์นะคะเพื่อว่าท่านจะมีทุกอย่างที่จำเป็นทุกเวลาและท่านจะมีล้นเหลือสำหรับการดีทุกอย่างด้วยอาเมนสรรเสริญพระเจ้ามีตัวอย่างนะคะของชีวิตของบุคคลในพระคัมภีร์นะคะที่พระเจ้านะพี่น้องได้สามารถนะไม่ใช่เราสามารถพระองค์ทรงสามารถนะพี่น้องเปลี่ยนร้ายให้เป็นดี และเปลี่ยนสิ่งต่างๆของเราที่มีน้อยให้เป็นมากได้นะคะอยู่ในมัทธิวบทที่สิบสี่ข้อที่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดมัทธิวบทที่สิบสี่ข้อที่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดนะพี่น้องไปหาอ่านเอาแต่ข้าพเจ้าจะสรุปให้ฟังดังนี้นะคะว่ามีประชากรของพระเจ้านะคะที่เขามีขนมปังห้าก้อนแล้วก็ปลาสองตัวพี่น้องมีน้อยมากนะแต่พระเจ้านะคะสามารถจะอวยพรนะคะให้กลายเป็นอาหารที่เลี้ยงคน ห้าพัน คนได้อย่างอิ่มท้องได้นะพี่น้องดังนั้นนะคะวันนี้ถ้าพระเจ้าสามารถจะเลี้ยงคนนะ ห้าพัน คนให้อิ่มท้องได้ด้วยขนมปังห้าก้อนแล้วก็ปลาสองตัวได้พี่น้องทำไมพระเจ้าจะไม่เลี้ยงดูเรานะคะจากสิ่งที่เรามีอยู่หรือจากสิ่งที่เราไม่มีได้อาเมนนะสรรเสริญพระเจ้ากดติดตามเพจชีวิตอัศจรรย์เอาไว้นะคะแล้วเรามารับพระคำของพระเจ้านะคะไว้ในไลฟ์ถัดไปกันนะคะพี่น้องวันนี้นะคะขอพระเจ้าอวยพรท่านนะคะและขอให้ท่านเต็มใจและเชื่อฟังพระคำของพระองค์นะคะแล้วพระองค์จะประทานสิ่งดีให้กับเราแล้วเราจะได้กินผลดีแห่งแผ่นดินจริงๆสรรเสริญพระเจ้าค่ะ